น่าจะ4%เหมือนเดิม
เท่าเดิมใช่ไหมเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮียเฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทอง
มาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เชี่ยสมปีได้สมปีได้โอ้โหพี่นนท์
เฮ้ย แล้วมา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาจริง
เฮ้ย
มาจริง
โอ้
มาหรือเปล่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ไอ้เหี้ ย
เหี้ยเมื่อกี้นี่โคตรฟุกเลยสัตว์
ไม่ฟุกไม่ฟุกดวงดีอยู่แล้วดวงดีอยู่แล้วแหม
อ๋อ
ทำเป็นฟงเป็นฟุกโอ้ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย
<laughs> เอา
มันเยอะมันมีเรทเยอะกว่าเกมบางเกมอีกโอ้
จะได้หรือเปล่า เฮ้ย
ยมาแล้วมาแล้วโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเอาดีเอาดีรอบนี้เอาดี
โห มาว่ะมาว่ะ
เป็นไปไม่ได้นะ
มาแล้วมาดิเชี่ย
พี่นนท์ พี่นนท์มือทองพี่นนท์มือทองไอ้ชัด
โอกาส มือทองมาแล้วเว้ยวู้ถ้ามันหลุดนะเฮียแม่งบอกเลยโคตรกากดวงโคตรหมากูจะบอกให้เอ้าเฮียโอ้
รอบนี้มันควรได้ ดวงเก้าเก้าบวกโอ้โหไอ้เหี้ย